สวัสดีครับ ผมนพหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Big Scooter นะครับ ตัวนี้จะเป็น Yamaha X-Max สามร้อย Yamaha X-Max สามร้อย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ครับผม คันนี้แต่งล้นแต่งทะลักเลยนะครับ มาครับ มาดูรอบๆคันกัน รถสภาพสวยใสใหม่กิ๊บเลยนะครับ รถเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน กิโลนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าของแต่งเยอะ เยอะจริงๆ ใครชอบแนวซิ่งๆ มาเอาไปเลยครับคันนี้ คันนี้มีไล่ข้างนะครับ แล้วก็กรองอากาศเป็นดูดสดนะครับ เครื่องเดิมลูกเดิมนะครับ ไม่มีตำหนิเลย สภาพกริบๆเลย มาเลยครับ รอบคันเลยครับ เดี๋ยวพาไล่ของแต่ง ตากล้องกำลังอึ้งนะครับ รถอะไรเนี่ย สายซิ่งเลยนะครับนี่หืมเตี้ยมาก นี่ขนาดขึ้นสแตนคู่นะครับ ค้ำถึง ถ้าเอาสแตนลงนี่ก็คือแบบเต็มฝ่าเท้าเลย มา ดูของแต่งกันนะครับ เริ่มจากท่อนะครับ ท่อเป็นท่ออะตอมนะครับ ท่อ full ครับ full ไทเทเนียม มาครับ เร็วๆเลย โช้คหลัง Gazi นะครับ ล้อนะครับ เป็นล้อ ซี เอ็น ซี ครับ สีบานเย็นนะครับ ปั๊มหลังนะครับ ด้วงปักข้างโลโก้แดงนะครับ นี่ครับ น็อตพวกนี้เป็นน็อตสีหมดเลย ไล่น็อตสีทั้งคันเลย ครับผม สายถักข้างหลังมีปลดไว้ด้วยนะครับ สายถักเต็มระบบเลยนะครับ มา มาที่ปั๊มหน้า ปั๊มหน้าเป็น Brembo หูชิดนะครับ มีปลดไว สายถักมีปลดไว น็อตเป็น ซี เอ็น ซี เป็นน็อต น็อตเลสทั้งคันนะครับ เป็นน็อตสีนะครับ ครับ ยางใหม่ ครับ ชิวหน้าเป็นชิวซิ่ง ครับ ฝาครอบกระปุกปั๊มบน ครับ มือเบรก มือเบรกแต่ง จุกปลายแฮนด์แต่ง เบาะปาด ครับผม มา นี่ กรองอากาศดูดสดนะครับ ตัวปิด ปิดเหล็กกันตกหลังงาน ซี เอ็น ซี นะครับ โอเค ตัวนี้ครอบแข้งเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับ ฝาปิดกรองอากาศล่าง เป็นงาน ซี เอ็น ซี ของหนุ่ยนะครับ หนุ่ย มา ฟังเสียงท่อกัน ครับผม เดี๋ยวขอปิด traction ก่อนนะครับ เออ โอเค ครับถอดไมค์ออกเลยครับตากล้อง ใส่ไมค์กลับเลยครับ ใส่ไมค์กลับเลยครับ เตี้ยนะครับเตี้ยจริงๆเด็กขับได้ผู้ใหญ่ขับดีครับขี่มัน แรงครับแรงคันนี้ โอเคนะครับชอบสกูตเตอร์ซิ่งซิ่ง หล่อๆต้องคันนี้เลยครับรถสวยการันตีไม่มีล้มหรือชนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวไปกินข้าวแป๊บ ได้แล้วตากล้องอย่างนี้เที่ยว